ครับที่เราจะคุยกันต่อไปนะครับคือเรื่องคัมภีร์ของเถรวาทนะครับจริงขั้นแรกที่เราจะต้องคุยกันก็คือลำดับชั้นของคัมภีร์นะครับซึ่งชั้นแรกเลยคือพระไตรปิฎกนะครับซึ่งเชื่อว่าเป็นพุทธพจน์เนี่ยนะครับจริงๆแล้วแต่งขึ้นในช่วงอินเดียโบราณถึงอมราวดีนะครับแล้วก็ตัวอย่างที่สำคัญการการแบ่งคัมภีร์พระไตรปิฎกเนี่ยไตรแปลว่าสามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แบ่งมาเป็นสามส่วนสำคัญคือวินัยปิฎกหรือปิฎกที่พูดถึงพระวินัยของพระภิกษุนะครับนะปิฎกที่สองคือสุตตปิฎกสุตตะชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นพระสูตรนะครับก็คือเป็นปิฎกที่ได้ฟังมาใครฟังมาคือพระอานนท์ฟังมาจากพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็มาบรรยายต่อนะครับเรียกว่าสุตตปิฎกนะครับอันนี้จะเป็นส่วนที่รวมพระธรรมนะครับ ส่วนอภิธรรมปิฎกเนี่ยเป็นคัมภีร์สมัยหลังนะครับที่มีพระที่สนใจเรื่องปรัชญาเนี่ยมาแยกเอานะครับธรรมะล้วนๆจากสุตตปิฎกมาเขียนใหม่นะครับเป็นอภิธรรมปิฎกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวินัยปิฎกคือการรวบรวมพระวินัยสุตตปิฎกคือการรวบรวมพระธรรมนะครับที่เชื่อมาจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าอันนี้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยวินัยจริงๆแล้วเนี่ยวินัยปิฎกกับสุตตปิฎกเนี่ยเป็นแค่ปิฎกสองปิฎกที่เป็นของดั้งเดิมนะครับ พอต่อมานะครับอย่างที่เล่าให้ฟังไปว่าเนื่องจากพระไตรปิฎกเนี่ยเชื่อว่าเป็นพุทธพจน์นะฮะเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ยแก้ไขไม่ได้ผู้ที่จะอธิบายทีหลังนะครับจึงต้องไปเขียนในคัมภีร์ที่เรียกที่เรียกว่าชั้นอรรถกถานะครับในสมัยอนุราธปุระเนี่ยจะมีคัมภีร์ที่แต่งขึ้นโดยพระอรรถกถาจารย์จำนวนมากมายเลยนะครับเพื่ออธิบายนะครับพระไตรปิฎกอีกทีหนึ่งนะครับอรรถกถาจารย์ทั้งหลายเนี่ยมีคนที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือพระพุทธพระพุทธโฆษาจารย์นะครับซึ่งเป็นเอ่อ เป็นพระสงฆ์ในพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดนะครับที่อธิบายนะครับคัมภีร์ต่างๆในพระไตรปิฎกจำนวนมากมีการแต่งอรรถกถาจำนวนมากนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอรรถกถาเนี่ยก็จะลงท้ายด้วยสระอาหรือสระอีนะครับเป็นเพศหญิงนะครับอย่างเช่นสมันตปาสาธิกาสุมังคลวิลาสินีอะไรพระธรรมนองเนี่ยนะครับนะครับ โอเคชั้นที่สามพอต่อมานะครับอรรถกถาก็กลายเป็นคัมภีร์ที่ศักดิ์สิทธิ์ไปอีกนะครับเมื่อศักดิ์สิทธิ์แล้วก็แก้ไขเพิ่มเติมไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะอธิบายอรรถกถาอีกทีนึงนะครับก็ต้องแต่งในคัมภีร์ชั้นฎีกานะครับต่อมาคนที่ต้องอธิบายคัมภีร์ชั้นฎีกาอีกทีหนึ่งก็ต้องแต่งคัมภีร์ในชั้นที่เรียกว่าอนุฎีกาเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้พระไตรปิฎกเรามีสี่ชั้นนะครับนะฮะที่ไล่มาจากพระไตรปิฎกคือพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาแล้วก็อนุฎีกาเป็นสี่ชั้นอย่างเงี้ยนะครับนะฎีกาอนุฎีกาเนี่ยแต่งขึ้นในสมัยโปลนารุวะแล้วก็สมัยพุกามก็มีการแต่งด้วยนะครับส่วนใหญ่คัมภีร์พวกนี้จะลงท้ายด้วยคำว่าฎีกาอย่างเช่นคัมภีร์ชินลังการฎีกาอย่างนี้เป็นต้น นะครับนะครับคนที่แต่งคัมภีร์ฎีกาก็เรียกว่าอฎีกาจารย์นะครับคนที่แต่งคัมภีร์อนุฎีกาเรียกว่าอนุฎีกาจารย์นะครับเป็นการอธิบายความในอรรถกถาอีกทีหนึ่ง นะครับ ต่อมานะครับในสมัยพระกร ต่อมามีคัมภีร์อีกประเภทหนึ่งไม่ใช่สมัยนะครับโทษทีมีคัมภีร์อีกประเภทหนึ่งนะครับเรียกว่าประกรณ์พิเศษประกรณ์พิเศษเนี่ยไม่ได้เป็นไม่ได้ขึ้นอยู่กับสมัยอะไรนะครับแต่ว่าเป็นคัมภีร์ที่ไม่ได้อยู่ในพระไตรปิฎกหรือไม่ได้ต้องการอธิบายพระไตรปิฎกแต่ต้องการแต่งขึ้นมาเพื่ออธิบายประวัติศาสตร์ของสิ่งของบางอย่างหรือบางสถานที่นะครับแต่งขึ้นทั้งในลังกาและก็เอเชียคเนนะครับส่วนใหญ่แล้วจะลงท้ายด้วยคำว่าวงนะครับอย่างเช่นมหาวงนะครับถูปวงนะมหาวงเนี่ยเป็นพงศาวดารของลังกาส่วนถูปวงเป็นประวัติศาสตร์ของสถูปนะครับหรือชินลังกาลมาลีปกรณ์ก็คือเป็นคัมภีร์ที่อธิบายประวัติศาสตร์ของล้านนาอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือเรียกว่าประกรณ์พิเศษนะฮะ คราวนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวินัยปิฎกโดยเฉพาะนะครับอย่างเช่นว่าอย่างที่ว่าไปนะครับว่าวินัยปิฎกคือคัมภีร์นะครับที่รวมพระวินัยของพระภิกษุนะครับยังมีแบ่งมาเป็นห้าเล่มย่อยนะครับเล่มแรกคือมหาวิภังค์นะครับส่วนใหญ่แล้วจะเขียนเรื่องเอ่อศีลของพระภิกษุนะครับที่ไม่ได้แบ่งตามเรียงตามข้อนะครับแต่แบ่งออกมาเป็น ขั้นตอนของการลงโทษนะครับอย่างเช่นปาราชิกปาราชิกคือเอ่อเป็นบาปเป็นการผิดวินัยที่รุนแรงมากถึงขั้นขาดจากความเป็นพระนะครับอย่างเช่นการเสพเมถุนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอ่อ เอ่ออันที่สองนะครับกฎอันที่สองประเภทที่สองคืออาบัติสังฆาทิเศษนะครับก็คือเป็นอาบัติขั้นรุนแรงนะครับแต่ยังไม่ต้องขาดจากความเป็นพระนะครับอันที่สามคืออาบัติปาจิตตีย์นี่คือเป็นอาบัติแบบเอ่อง่ายๆไม่ใช่ง่ายๆเอ่อลงโทษแบบเบาๆนะฮะเป็นอาเป็นความผิดที่ไม่ได้รุนแรงมากนะครับส่วนเสียขียกันเนี่ยเป็นมารยาทต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ ทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็คือก็คือเรื่องของเรื่องของศีลของพระภิกษุนะครับซึ่งแบ่งออกมาเป็นสี่หมวดตามการลงโทษนะครับหรือการความรุนแรงของโทษนะครับนะซึ่งฟังดูแล้วเป็นกฎหมายมากเลยนะสำหรับมาคัมภีร์มหาวิภังค์เนี่ยนะครับคู่กันกับมหาวิภังค์ครับมีคัมภีร์ภิกขุนีวิภังค์คือเป็นศีลของภิกษุณีนะครับ ถัดมานะครับมหาวรรคมหาวรรคเป็นเรื่องกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับหมู่สงฆ์นะครับแตกต่างจากมหาวิภังค์มหาวิภังค์เป็นเรื่องของพระภิกษุเป็นรูปรูปไปนะครับแต่ว่ามหาวรรคจะเป็นกฎเกณฑ์ของสังฆมณฑลนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการสถาปนาสังฆมณฑลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสามเณรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพิธีกรรมหรือว่าการเข้าพรรษาหรือการลงอุโบสถหรืออะไรทำนองเนี้ยจะอยู่ในคัมภีร์มหาวรรคทั้งสิ้นนอกจากนี้เนี่ยเพื่อเล่าประวัติการสถาปนาสังฆมณฑลคัมภีร์มหาวรรคจึงมีพุทธประวัติด้วยนะครับแทรกอยู่ในอย่างที่พุทธประวัติตอนหลังตรัสรู้แล้วก็ที่แปลกมากเลยคือคัมภีร์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยแท้จริงแล้วอยู่ในคัมภีร์มหาวรรคนะครับอยู่ในวินัยปิฎกนะไม่ได้อยู่ในสุตตันตปิฎกนะฮะ ถัดมานะครับเรียกว่าจุลวรรคจุลวรรคเนี่ยจะเป็นเอ่อพวกวินัยเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีประวัติศาสตร์เช่นการทำสังฆเภทนะครับการทำสังคายนาอะไรทำนองเนี้ยจะเป็นเรื่องประวัติศาสตร์นะครับส่วนคัมภีร์สุดท้ายคือคัมภีร์บริวารนะครับเป็นการทบทวนศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อของพระภิกษุนะครับ ต่อมานะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับที่พระไตรปิฎกที่สำคัญก็คือสุตตปิฎกนะครับหรือพระไตรปิฎกที่ได้ฟังมานะครับสุตตะเราได้ฟังมานะครับในเมืองไทยเราจะเรียกว่าสุตันตปิฎกนะครับแต่ว่าชื่อจริงๆแล้วเนี่ยคือสุตตปิฎกนะครับก็คือปิฎกที่เต็มไปด้วยพระสูตรนะครับนะจะลงในในพวกนี้ในใน บทย่อยของคัมภีร์เล่มนี้มันจะลงท้ายด้วยคำว่าสูตรทั้งสิ้นนะครับสูตรนั้นสูตรนี้นะครับจะอยู่ในสุตตปิฎกนะครับ คราวนี้สุตตปิฎกเนี่ยเอาแบ่งมาได้เป็นอีกห้าหมวดนะครับหมวดแรกนะครับเรียกว่าทีฆนิกายนะครับก็คือเป็นพระสูตรที่มีขนาดยาวนะครับจะสังเกตว่าการแบ่งประเภทของพระไตรปิฎกเนี่ยจะแบ่งตามความยาวหรือความสั้นของสูตรต่างๆนะครับงั้นทีฆนิกายเนี่ยก็จะเป็นนิกายเป็นจะโทษไม่ได้ครับเป็น พระสูตรที่มีความยาวเป็นพิเศษนะครับอย่างเช่นมหาประธานสูตรมหานิทานสูตรมหาปรินิพพานสูตรบางสูตรเล่าเรื่องพุทธประวัตินะครับอย่างเช่นมหาปรินิพพานสูตรเนี่ยเล่าเรื่องพุทธประวัติของพระพระพุทธเจ้าของเราตอนปรินิพพานนะครับแต่ว่าหรือว่าตอนหรือว่าคัมภีร์มหาประธานสูตรเนี่ยเล่าเรื่องตอนประสูติอย่างนี้เป็นต้นแต่อย่างไรก็ตามบางคัมภีร์เนี่ยก็จะมีการพูดถึงพระธรรมนะครับอย่าง อย่างเช่นพรหมชาลสูตรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้พูดถึงเรื่องพระธรรมบางคัมภีร์ก็พูดถึงเรื่องเอ่อเรื่องโลกสันฐานหรือว่าเรื่องประวัติศาสตร์หรือว่าเรื่องลักษณะทางประติมานวิทยาอย่างเช่นลักขณสูตรเนี่ยพูดถึงมหาบุรุษลักษณะสามสิบสองประการอาตานาติยสูตรพูดถึงเอ่อจตุโลกบาลสี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นทีฆนิกายเนี่ยเป็นคล้ายๆว่าเป็นเป็นหม้อของที่รวมเอาพระสูตรต่างๆที่สำคัญนะครับทางด้านประติมานวิทยาของพุทธศาสนาเถรวาทเนี่ยไว้เกือบหมดเลยนะครับอันนี้คือทีฆนิกายครับถัดมานะครับคือมัชฌิมานิกายชื่อก็บอกกันแล้วมัชฌิมะแปลว่ากลางไม่พระสูตรเหล่านี้จะเป็นพระสูตรขนาดกลางนะครับก็ยังเป็นพระสูตรที่เล่าเรื่องพุทธประวัตินะครับหรือว่าเป็นพระสูตรที่เรารวมเรื่องทางปฏิมานวิทยาไว้อย่างเยอะมากนะครับอย่างเช่นองคุลิมานสูตรเป็นพระสูตรที่ว่าด้วยองคุลิมานหรือพรหมนิมันตนิกสูตรนะครับเป็นเรื่องของพระพรหมนะครับที่พยายามท้าทายพุทธเจ้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เรื่องต่อมา หมวดต่อมานะครับคืออังคุตตรนิกายกับสังยุตตนิกายสองนิกายสองสองหมวดเนี่ยนะครับเป็นเป็นสุตตปิฎกที่มีขนาดสั้นนะครับจะรวมเอาเอ่อ พระสูตรสั้นๆเข้ามารวมประมวลไว้อยู่ในหมวดเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอังคุตตรนิกายเนี่ยจะเป็นพวกนับเลขนะฮะอย่างเช่นพระธรรมนี้มีหนึ่งข้อพระธรรมนี้มีสามข้อพระธรรมนี้มีห้าข้ออะไรพวกเนี้ยจะจนกระทั่งถึงเลขสิบเอ็ดจะสังเกตดูว่าศาสนาพุทธเนี่ยชอบมีการตั้งชื่อพระธรรมแล้วก็มีเลขลงท้ายเช่นสังขาวัตถุสี่นะเอ่อ สังขาวัตถุสี่สัพพุริสธรรมเจ็ดนะฮะอย่างเงี้ยพระรัตนตรัยสามอะไรประทำนองเนี้ยนะครับชอบมีเลขตอนท้ายต้องบอกว่าให้พวกเลขตอนท้ายเนี่ยมันก็มาจากอังคุตตรนิกายเนี่ยนะครับนะ ถัดมานะครับสังยุตตนิกายสังยุตตนิกายเนี่ยจะเป็นเรื่องของการประมวลเอาผู้เข้าเฝ้านะครับหรือว่าเรื่องข้อธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงเทศเนี่ยมาแยกเป็นหมวดหมวดย่อยๆนะครับแล้วเอาพระสูตรสั้นๆเนี่ยมาเข้าหมวดอย่างเช่นถ้าเกิดว่าพระพุทธเจ้าทรงเทศแก่เทวดา นะครับก็จะเป็นหมวดหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงเทศแก่มารก็จะเป็นอีกหมวดหนึ่ง นะครับเป็นต้นนะครับแต่หรือว่าถ้าพระพุทธเจ้าทรงเทศเรื่องอะไรอย่างเช่นทรงเทศเรื่องการตรัสรู้อย่างเดียวนะครับเป็นพระสูตรสั้นๆก็จะมารวมไว้ในหมวดของการตรัสรู้นะครับหรือว่าหมวดของลาภสักการะอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือสังยุตตนิกาย นะครับ หมวดสุดท้ายนะครับของสุตตปิฎกก็คือขุททกนิกายนะครับขุททกนิกายเนี่ยแปลว่าเบ็ดเตล็ดนะครับเป็นเป็นส่วนพระไตรปิฎกที่รวมเอาคัมภีร์เบ็ดเตล็ดซึ่งอาจจะเป็นคัมภีร์ที่แต่งสมัยหลังนะครับเข้ามาผนวกไว้ก็ได้นะครับแต่ว่าก็มีคัมภีร์เก่าๆก็มีนะนะฮะทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นเก่าหรือว่าไม่ว่าจะเป็นสมัยหลังเนี่ยจะเป็นคัมภีร์ที่รุ่นเก่าก่อนพระเจ้าอโศกทั้งสิ้นนะครับนะพระเจ้าคัมภีร์พวกนี้มีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นเรื่องชาดกนะครับชาดกนะหรือก็คือเรื่องอดีตชาติของพระพุทธเจ้าเพียงแต่ว่าชาดกในพระไตรปิฎกเนี่ยเป็นแค่คาถานะครับเป็นแค่คำประพันธ์นะครับสั้นๆโดยที่ไม่ได้เล่าเรื่องนะครับนะ พุทธวงศ์คือเรื่องอดีตพุทธ ธรรมบทคือการรวมข้อธรรมนะครับเป็นคาถานะครับ วิมานวัตถุเปตวัตถุก็คือการพูดถึงสวรรค์และก็นรกนะครับเถรคาถาและเถรีคาถาอันนี้ก็คือเป็นพวกคาถาที่พูดถึงพระ สาวกของพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะเป็นพระเถระหรือพระเถรีนะครับ ครับเพราะฉะนั้นคราวนี้เนี่ยในเมื่อพระไตรปิฎกเนี่ยบางบางอย่างเนี่ยพูดแล้วไม่เคลียร์ไม่อธิบายนะฮะก็จำเป็นที่จะต้องมีการอธิบายในสมัยหลังเพราะว่าคนสมัยหลังนี้สงสัยนะครับงั้นอรรถกถาจารย์เนี่ยก็จะมาอธิบายนะครับคัมภีร์ต่างๆอย่างเช่น วินัยปิฎกเนี่ยอรรถกถาจารย์ก็จะมาแต่งคัมภีร์ชื่อว่าสมันตปาสาธิกาเพื่ออธิบายวินัยปิฎกอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือสุตตปิฎกเนี่ยเนื่องจากมันมีแยกมาเป็นห้าหมวดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีคัมภีร์ อรรถกถาเล็กๆจำนวนมากเลยที่มาอธิบายพระไตรปิฎกในส่วนสุตตปิฎกนี้นะครับ อย่างเช่นทีฆนิกายนะครับนะครับ มีคัมภีร์ชื่อว่าสุมังคลวิลาสินีอธิบายนะครับมัชฌิมัชฌิมนิกายมีคัมภีร์ปปัญจสูทนี สังยุตตนิกายมีคัมภีร์สารถัปกาสินี อังคุตตรนิกายมีคัมภีร์มโนรถโบราณีอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ คราวนี้ขุททกนิกายที่เป็นคัมภีร์ย่อยนะครับคัมภีร์เล็กๆเนี่ยนะฮะมีเป็นคัมภีร์ปกิณกะนะครับจำนวนมากเนี่ยนะครับก็มีการแต่งอรรถกถานะครับแยกไปเป็นเล่มๆเลยเพื่ออธิบาย เล่มย่อยๆในขุททกนิกายนะครับ อย่างเช่นชาดกเนี่ยก็มีคัมภีร์ชื่อว่าชาตกัตถกถาและคัมภีร์นิทานกถานะชาตกัตถกถาเป็นคัมภีร์ที่เล่าเรื่องชาดก ส่วนนิทานกถาเป็นคัมภีร์ที่เล่าเรื่องพุทธประวัตินะครับ เป็นการรวมพุทธประวัติครั้งแรกๆในฝ่ายเถรวาทนะครับในคัมภีร์นิทานกถานะครับ ส่วนคัมภีร์วิมานวัตถุกับเปตวัตถุเนี่ยนะครับนะหรือเถรกถาเถรีกถาก็ใช้คัมภีร์ปรมัตถทีปนีในการอธิบายนะครับคัมภีร์พุทธวงศ์นะครับในพระไตรปิฎกก็มีคัมภีร์มัทุรัตถวิลาสินีในการอธิบาย เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดก็คือเอ่ออรรถกถาที่ถูกอธิบายนะครับที่อธิบายคัมภีร์พระไตรปิฎกนะครับ ทั้งหมดเนี่ยคือกระบวนการฝ่ายเถรวาท